ก็ เป็นทั้งนักกายภาพแล้วก็เป็นนักวิชาการกีฬา เพราะนั้นผมเลยเป็นลูกครึ่งทำได้ทั้งสอง session นะครับ โอเค ครับหัวข้อวันนี้ช่วงบ่ายนี้ก็คือเรื่องของ post op เมื่อกี้นี้ อาจารย์ก่อนหน้านี้ก็ได้พูดถึง ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับว่าหลังผ่าตัดหนึ่งวันนะครับของศรีนครินทร์เนี่ยก็มีโปรโตคอลหรือว่าวิธีการอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามองในระยะยาวของนักกีฬานะครับ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับ ก็มีความหมายนิดนึงว่ามันทำเพื่ออะไร นะครับ เราก็คือทำให้มัน หาย กลับมาใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดใช่ไหมครับ เพราะเมื่อเช้าอาจารย์หมอก็บอกว่า มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใกล้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ส่วนนักกีฬา มันก็จะมีขั้นกว่าขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นคนไข้หรือว่าคนปกติที่ไม่ได้เล่นกีฬาหรือต้องใช้ร่างกายหนักๆโอเคก็ใช้ชีวิตปกติ แต่พอเป็นนักกีฬาปั๊บสิ่งที่ต้องการก็คืออะไรครับ กลับมาเล่นได้ อย่างดีที่สุด ถ้าเป็นไปได้คือเหมือนเดิม นะครับ หรือใกล้เคียงเดิมนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราจะกลับไปตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องมีเรื่องของการประเมินวินิจฉัยแล้วก็ตรวจรักษานะครับ ให้เหมาะกับแต่ละช่วง ครับผม ทีนี้การที่เราจะฟื้นฟูสมรรถภาพเนี่ย เราแบ่งกว้างๆ เป็นสี่ระยะนะครับนะระยะแรกก็คือหลังผ่าตัดใหม่ๆเนี่ยแน่นอน ทุกท่านเห็นเมื่อเช้าใช่ไหมครับวิดีโอในห้องผ่าตัด เกิดอะไรขึ้นบ้าง การขยับการผ่า เป็นยังไงครับ เนื่องจากทุกคนถูกบล็อกหลังหรือไม่ก็ยาชา ถูกไหมครับคุณหมอ เวลานั้น ใส่สุดชีวิตแน่นไหมล็อกไหมติดไหม หมดฤทธิ์ยาชาเกิดอะไรขึ้นคนที่เคยถูกผ่าจะรู้ ปวด ปวดมากนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกเรื่องปวดเรื่องการอักเสบมันมาแน่นอนเราต้องคุมให้ได้ นะครับเพราะว่าเราเลี่ยงไม่ได้เราต้องคุมให้ได้นะครับสองเมื่อตรงนั้นหายไปแล้วต้องเริ่มเคลื่อนไหว นะครับฟื้นฟูการเคลื่อนไหวให้ได้เร็วที่สุด นะครับเมื่อเลือกแล้วเลือกความฟิตได้ ต้องมาเรียกความฟิตในช่วงที่สามและสุดท้ายคือกลับไปสู่กิจกรรมกีฬานะครับ การระยะแรกการควบคุมการอักเสบและปวดก็แน่นอนครับเมื่อกี้นี้เนาะทำยังไงก็ได้ให้มันบวม ไม่เยอะขึ้น อย่างที่บอกนะครับหลังผ่าตัดยังไงก็บวมบวมแน่นอน ทำยังไงให้คุมให้ได้นะความเย็นเมื่อกี้นี้นะครับนะหรือแม้แต่การฟิกไว้นะครับล็อกไว้ไม่ให้มันบวมมากขึ้นนะครับระยะเนี้ย การบวมต้องไม่เพิ่มขึ้นและควรจะต้องลดลงไปตามระยะเวลา นะครับนะ เราจะรู้ได้ไงว่าเตรียม turn ไปหรือว่าเปลี่ยนระยะในการ ดูแลเขานะครับหนึ่งควบคุมการบวมการอักเสบได้แล้วไม่บวมมากขึ้นไม่อักเสบมากขึ้น นะครับ การการปวดยังพอรับได้ ต้องมีแหละนะครับนะให้น้อยที่สุด แล้วก็ข้อต่อ เริ่มขยับได้เคลื่อนไหวได้นะครับก็เราจะขยับไปสู่ระยะต่อไปหรือ step ที่สอง นะครับ step ที่สองก็คือให้เคลื่อนไหวได้เต็มองศาการเคลื่อนไหวถ้าเราผ่าเข่า ผ่าเข่าก็ควรจะต้องเหยียดเข่าสุดใช่ไหมครับเหยียดเข่าสุดคือศูนย์องศาและงอให้ได้เต็มที่ที่สุด งอได้เต็มที่สุดก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับขึ้นอยู่กับ ว่านักกีฬาคนนั้นก่อนหน้านั้นขาใหญ่ไหม ถ้าขาใหญ่มันก็อาจจะได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยสิบนะครับอย่างเช่นนักกีฬา ยกน้ำหนัก รักบี้ ซูโม่มาอย่างเงี้ยครับบอกจะให้งอได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนคนปกติอย่างเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะกล้ามเนื้อเขาใหญ่หรือว่าตัวลักษณะของขาเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นต้องดูดูตามชนิดกีฬาเขาด้วยไม่ใช่บอกตาม step หนึ่งร้อยห้าสิบเอาวะยังไงก็ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบ นะมันทำไม่ได้ก็ว่ากันไป นะครับ ระยะนี้นะครับการที่เราจะขยับไปเรื่องของการเรียกความฟิตแน่นอน อาการเจ็บอาการปวดอาการบวม การอักเสบมันควรจะเหลือน้อยมากๆเพราะเราต้องเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับทุกคนเคลื่อนไหวแล้วมีอาการเจ็บคงไม่มีใครอยากทำ มีไหมเจ็บก็ทน นักกีฬาทนครับ แต่คนทั่วไปอาจจะเจ็บนิดหน่อยก็ไม่ทำไม่เป็นไรนะครับข้อต่อควรจะได้ประมาณประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติที่เรามีอยู่ อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับมุมเข่าเนาะจากศูนย์ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะตกสัก เท่าไหร่เนาะใครคำนวณเลขเก่งๆน่าจะมาร้อยนิดๆนะครับได้ ก็เตรียม step ต่อไปนะครับเรื่องของความยืดหยุ่นร่างกายจะต้องมีแล้วนะครับความยืดหยุ่นของร่างกายแล้วก็เรื่องของหัวใจและปอด นะครับไม่ใช่ว่าต้องมาเรียกความฟิตจาก การ train หลังจากผ่าตัดอีกสักสามอาทิตย์อย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันก็ต้องเตรียมมานะครับเริ่มมีสมรรถภาพพวกนี้เริ่มเริ่มจะต้องมีมานะครับถึงจะไปสู่ระยะที่สามได้ ครับ ระยะนี้แหละนักกีฬาจะต้องเริ่มถ้าเป็นนักกีฬานะครับระยะนี้จะเป็นระยะที่สำคัญมาก การที่เราจะเรียกความฟิตกลับมาเนี่ยเนี่ย องค์ประกอบทั้งหมดที่มีอยู่ ใช้ในการเล่นกีฬาทั้งหมดใช่ไหมครับการยืดหยุ่น นักฟุตบอลต้องทำตอนไหนบ้าง นักฟุตบอลใช่ไหมในนี้น่าจะเป็นนักฟุตบอลเกือบหมด ความยืดหยุ่นใช้ตอนไหนครับ ตอนม้วนหน้าตอนเล่นลิงไงครับ ใช่ไหม ใครไม่ยืดหยุ่นก็กลิ้งไปนะนะครับอ๋อจริงๆว่าเรื่องของการล้มนี่แหละครับ การล้มในการแข่งขันจริงๆอ่ะโดนชนถ้าล้มไม่เป็นร่างกายไม่ยืดหยุ่นก็เจ็บได้ได้ง่ายกว่านะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนี่ชัดเจน นะครับยิ่งแข็งยิ่งเจ็บยากหรือไม่ก็แตกไปเลย นะครับความทนทานของหัวใจและปอดเก้าสิบนาที คุณยืนเฉยๆก็ได้ไม่มีใครว่าแต่นักฟุตบอลมันเป็นไปไม่ได้ นะครับมันจะต้องเหนื่อยขนาดไหนที่จะอยู่รอดในเก้าสิบนาทีหรือหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับความฟิตตรงนี้ต้องมา ส่วนความเร็วความคล่องแคล่วว่องไวการทรงตัวพวกนี้แน่นอนนะครับมีการเคลื่อนที่กีฬากับทุกชนิดต้องมีองค์ประกอบพวกนี้ทั้งหมด เพราะนั้นช่วงระยะที่สามเนี่ยจะเป็นช่วงที่ พัฒนาหรือว่าเตรียมให้กลับมากลับไปสู่การเล่นกีฬานั้นๆได้อาจจะเข้ายิมก็ได้นะครับเข้าสถานีต่างๆได้หมดขึ้นอยู่กับการออกแบบของ ผู้ที่ดูแลทีมหรือนักกีฬาคนนั้นอาจจะเป็นนักวิชาการกีฬาหรือแม้แต่นักกายภาพบำบัดที่ถนัดหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับการ training พวกนี้ก็พอจะทำได้นะครับ การที่จะไปสู่ระยะที่สี่เนาะอย่าไประยะสุดท้ายเลยฟังดูแปลกๆระยะสุดท้ายระยะที่สี่นะครับก็คือความแข็งแรงสมรรถภาพทุกอย่างควรจะใกล้เคียงกับที่เคยเป็นและถ้าเป็นอวัยวะที่มีคู่ที่มีคู่ เจ็บที่แขนเจ็บที่ขาควรจะเทียบกับข้างอีกข้างหนึ่งเพราะมันใกล้เคียงกันไหม นะครับแต่เท่าที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่ มันอาจจะอีกข้างที่ไม่ได้ผ่าน่ะมันอาจจะถอยกลับมาหาที่ผ่าก็ได้นะ อยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ทำอะไรเลยกลายว่ามันกลับมาเท่ากันก็ได้นะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะควรจะเทียบกันและเริ่ม เริ่มฝึกทักษะกีฬานั้นๆถ้าอย่างฟุตบอลก็ควรจะต้อง อะไรได้บ้างครับทักษะ สัมผัสบอลไหมการเคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลังเหมือน สิบเอ็ด พัทเมื่อกี้ครับสิบเอ็ดบวกเมื่อกี้เนี่ย จะเป็นขั้นตอนที่ใช้ในการทดสอบนักกีฬาว่าพร้อมที่จะเข้าไปสู่ การซ้อมหรือยัง นะครับที่ที่ค่อนข้างดีเลยแหละเพราะมาจากฟีฟ่าเลยนะครับส่วนกีฬาชนิดอื่นๆก็อาจจะต้องดูว่าการเคลื่อนไหวของเขาเป็นยังไงอย่างรักบี้อย่างเงี้ยมีจังหวะต้องชนไหมนะครับจังหวะต้องแท็กนะครับหรือบาสเกตบอลจังหวะกระโดดวอลเลย์บอลจังหวะกระโดด นะครับก็ต้องดูว่า ทักษะนั้นน่ะเราต้องเริ่มฝึกได้แล้วถ้าเริ่มฝึกได้ก็เตรียมเข้าไปสู่โปรแกรมที่สี่นะครับก็คือกลับไปสู่กิจกรรมกีฬา นะครับภาษาอังกฤษก็คือ return to play นั่นแหละครับแต่ณณตอนนี้เริ่มจะมีแบ่งย่อยๆอีกนิดหน่อยคือ return to training return to competition นะครับคือกลับไปสู่การซ้อมแล้วกลับไปสู่การแข่งเพราะระดับของการซ้อมกับการแข่งจะเริ่มแตกต่างกันนะครับโอเค ครับ อ่ะ ก็เป็นหัวข้อ return to play พอดีนะครับหลังจากฟื้นฟูพวกนี้ปั๊บ ถ้าเราไม่ได้เป็นนักกีฬา ถ้าเราไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับสำหรับ หลายๆท่านที่แบบมาเราก็ผ่าเข่าแหละแต่ใช้ชีวิตปกติ step สุดท้ายเมื่อกี้อาจจะไม่ต้องซีเรียสนะครับที่กิจกรรมกีฬาต่างๆแต่ step ที่สามอ่ะซีเรียสเพราะยังไงก็เป็นพื้นฐานการใช้ชีวิตของเรานะครับว่าเราจะ เดินได้นานไหมขึ้นบันได ห้าหก ชั้น แนะนำไหมครับคุณหมอ ผ่าหลังผ่าเข่า สี่ห้าชั้นใช้ลิฟต์ดีกว่าเนาะโอเค <laughs> นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นนักกีฬา step เนี้ยจะเป็นตัวที่งอกออกมา ทำยังไงกลับไปเล่นได้จะเป็นคำถามเสมอว่าเมื่อไหร่จะเล่นได้ ก็เมื่อนั้นแหละครับ <laughs> เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่มีระยะกว้างๆได้นะครับอาจารย์รบกวน นะครับ จัดรบกวนสไลด์นิดนึงครับอาจารย์เนาะก็มีทางของ American Orthopedics นะครับก็แนะนำไว้ว่าการกลับมาเล่นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ฟื้นร่างกายกลับมาได้ พร้อมที่จะกลับไปเล่นกีฬานะครับแต่ถ้าเราเอาลงรายละเอียดอย่างเมื่อกี้นะครับเราแบ่งย่อยๆก่อนก็ได้ กลับมาซ้อมได้ แล้วค่อยขยับกลับไปแข่งได้ นะครับโอเคครับได้ อันนี้ก็น่าจะ ผ่านมาแล้วหลายหลายหลาย step นะครับเพราะนั้นก็จะพูดผ่านไปได้เลยครับอาจารย์ เมื่อกี้เรามีห้า step นะครับจาก step เมื่อกี้ session เมื่อกี้เนี้ย นะครับก็จะคล้ายๆกันแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราจะเพิ่มอันสุดท้ายระยะที่หกนิดนึง เราไล่ไปทีละอันก็ได้นะครับอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ได้ฟังกันไประดับหนึ่งแล้วเนาะหลังผ่าตัดช่วงแรกนะครับไม่เกินสองสัปดาห์ก็อย่างที่บอกไปควบคุมการเจ็บการบวมให้ได้นะครับแล้วก็ขยับกระดูกสะบ้าเมื่อกี้เรามีรูปแล้วนะครับทำยังไง ก็ทำตามนั้นนะครับแล้วก็ ผ่านตรงนี้ได้บางทีมันอาจจะไม่ถึงสองอาทิตย์เป๊ะ นะครับอาจจะดีกว่านั้นก็ได้นะครับเนื่องจากกระบวนการการผ่าตัดวิธีการเทคโนโลยีต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของ ทักษะเทคนิคในการผ่าตัดก็จะทำให้ระยะพวกนี้อาจจะลดลงมาก็ได้นะครับนะอาจจะไม่ถึงสองสัปดาห์แต่ว่าสิ่งที่เราจะย้อนกลับนิดนึงครับขออนุญาตนะครับต้องดูว่าช่วงนี้เข่าเหยียดได้หรือยังนะครับถ้าเหยียดตรงได้ก็โอเคยกขาได้เองอย่างเงี้ยครับพอได้ก็เตรียม turn ไปสู่ระยะที่สองได้ นะครับระยะที่สองก็จะเป็นเรื่องของ เรื่องฟื้นฟูสมรรถภาพงอเข่าเหยียดเข่าต้องได้ เกือบดีแล้วล่ะเหยียดเหยียดเข่าต้องได้ดีอยู่แล้วแล้วก็เดิน นะครับการเดินช่วงนี้ก็อยู่ประมาณเดือนกว่าๆก็ควรจะต้องเดินได้อาจจะใช้ไม้ค้ำยันนะครับหรือคลัชเมื่อกี้เนี้ยแล้วก็ค่อยๆถอยไม้ออกไปคือลดการใช้ไม้ออกไป นะครับโอเคครับอาจารย์ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของว่าสิ่งที่ควรจะต้องให้ในช่วงนี้มีอะไรได้บ้างนะครับมีตั้งแต่ปั่นจักรยานไหมนะครับเรื่องของ stretching การยืดเหยียด นะครับเรื่องของการฝึก hamstring นะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังกล้ามเนื้อ quadriceps ต้นขาด้านหน้านะครับเรื่องของการทรงตัวพวกนี้ใช้ได้แล้วเริ่มใช้ได้แล้วเพราะอย่าลืมว่าเข่าเราเหยียดตรงได้แล้ว เพราะนั้นจะยืนได้แต่ load หรือว่า น้ำหนักที่ให้ต้องปรับให้เหมาะ กับตัวนักกีฬานะครับให้ด้วยเพราะว่าถ้าถ้าหนักไปมันก็จะกลับไปเจ็บได้นะครับต้องต้องบริหารจัดการตรงนี้ให้ดี นะครับ แล้วการที่จะขยับไป ขั้นต่อแน่นอนต้องไม่มีการบวมแล้วเราออกเอ็กซ์ไซส์ได้ขนาดนั้นควบคุมการบวมได้ไหมอย่าลืมว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ที่เราออกกำลังไปแล้วให้โปรแกรมไปแล้วมันกลับมาบวมใหม่กลับมาเจ็บใหม่อย่างเงี้ยก็ต้องควบคุมให้ได้ นะครับควบคุมให้ได้แล้วก็เข่าเหยียดกับงอเนี่ยช่วงนี้จะต้องซีเรียสนิดนึงว่ามันต้องใกล้พยายามใกล้เคียงกันให้ได้ถ้าเกิด ไม่มีเคสที่ผ่าสองขาพร้อมกันใช่ไหมครับ <laughs> มันต้องเหลืออีกขาหนึ่งให้เราเทียบ นะครับเพราะนั้นต้องเทียบอีกข้างหนึ่งว่ามันใกล้เคียงกันหรือยังใกล้เคียงปกติหรือยังนะครับถ้าใกล้เคียงกันแล้วก็ไประยะ ที่สามอ่าอันนี้เป็นระยะ หลังๆและของหลังผ่าตัดก็ประมาณสองเดือน นะครับสองเดือนนี้ก็คือเรื่องของรักษาการเคลื่อนไหวให้ได้นะครับเริ่มมีความแข็งแรงเข้ามานะครับปรับวิธีการเคลื่อนที่ให้เหมาะกับกีฬานั้นๆให้เตรียมตัวไว้เตรียมพร้อมไว้ต้องดูชนิดกีฬาด้วย นะครับแล้วก็ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่จะทำให้การผ่าตัดเอ็นตรงนั้นนะครับมีปัญหาอย่างเมื่อเช้านี้ทุกท่านจะทราบแล้วว่าเอ็นแต่ละตัวเนี่ย มันทำหน้าที่อะไรบ้าง เอ็นไขว้หน้าป้องกันอะไรได้บ้างครับ การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของเข่าใช่ไหมการบิดการหมุนช่วงนี้อย่าเพิ่งให้ทำท่าพวกนั้นเพราะต้องรอให้เอ็นมัน สมบูรณ์ดีขึ้นหลังจากผ่าตัดให้ได้ก่อนนะครับนะครับเพราะเมื่อเช้ามีเคสใช่ไหมหกสองเดือนที่กลับไปเล่นก็มีความเสี่ยง ที่อาจจะทำให้ตัวเอ็นหรือตัว graft พวกนั้นนะครับมันไม่ติดหรือมันมีปัญหาได้เพราะนั้นต้องเลี่ยงไปก่อนส่วนกิจกรรมอื่นๆที่ดูแล้วไม่มีผลต่อการเคลื่อนไหวไปกระทบตรงนั้นน่ะก็เริ่มทำได้แล้ว นะครับ ครับก็ การออกการออกกำลังกายหรือว่าโปรแกรมที่ให้ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยเพิ่มความหนักเพิ่มความยากนะครับนะแต่ถ้าควรจะเลี่ยงอย่างที่บอกนะครับเลี่ยงเลี่ยงทำให้มีโหลดหรือว่าน้ำหนักไปสู่ตัวเอ็นที่มีการผ่าตัดนะครับแต่ว่าเพิ่มความหนักเพิ่มระยะเวลาก็ได้ถ้ามันหนักไม่ได้ก็เพิ่มระยะเวลาให้นานขึ้นเพิ่มจำนวนเซตให้มากขึ้นก็ได้ นะครับ โอเคครับอาจารย์ นะครับระยะนี้ถ้าเราจะให้ผ่าน step นี้ได้ ต้องไม่มีปวดบวมและฝึกหนักระดับหนึ่งรุ่งขึ้นก็พร้อมจะฝึกได้นะครับไม่ใช่ว่าฝึกวันนี้ แล้วหยุดไปอีกสามวัน พอบวมพอปวดอันนั้นไม่ได้นะครับอันนั้นยังไปต่อไม่ได้นะครับเรื่องการเดินก็ควรจะต้องเดินแบบเท่ๆได้แล้วเดินแอคได้บ้างนะครับแต่ก็ต้องระวังเดินผ่านใคร โอเคครับ อ่าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านอ่า transition เปลี่ยนผ่านจากอะไร เปลี่ยนผ่านจาก มือนักกายภาพบำบัดก็ได้นะครับไปสู่การ train ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาแบบ full option นะครับนะเพราะว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงสมรรถภาพความฟิตต่างๆจะเป็นช่วงนี้ละหลังจาก สองเดือนไปเนี่ยจะต้องเริ่มเข้าสู่โปรแกรมการที่จะเป็นนักกลับไปเป็นนักกีฬาเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่จะเป็นนักกีฬา มากนักใช้ชีวิตธรรมดานี่แหละโหลดบ้างนิดหน่อยก็อาจจะหยุดแค่ตรงนี้ก็ได้เพราะเราใช้ชีวิตปกติได้ละเราเดินได้เรามีแรงเดินเราไม่เหนื่อยมากนะครับแต่ถ้าเป็นนักกีฬา step นี้จะต้องมานะครับก็เหมือนเดิมฝึกความแข็งแรงเพิ่มขึ้นการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับกีฬาต้องเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะมันอยู่ในช่วงประมาณ เดือนที่สามเดือนที่สี่แล้วนะครับโอเคครับ ก็เพิ่มความหนักนะครับ เริ่มมีเรื่องของ power plyometric คือ power การกระโดด การจัมป์นะครับ แล้วก็ฝึกในแนว ทิศทางเดียวไปก่อน อย่างเช่นไปข้างหน้าก็ไปข้างหน้านะครับ อย่าเพิ่ง ซิกแซกซ้ายขวาอย่าเพิ่งนะครับ ไปทิศทางไปก่อน ถ้าตรงก็ตรง ถ้าข้างๆก็ข้างๆไป นะครับ อย่าเพิ่ง mix อย่าเพิ่งผสมมัน นะครับนะอันนี้ก็ไปทิศทางเดียว โอเค การที่จะขยับ step นะครับ แน่นอนความมั่นคงของข้อต้องดีแล้วนะครับ แสดงว่ากล้ามเนื้อรอบๆข้อเนี่ยได้รับการการฝึกมาให้แข็งแรงพอที่จะ ช่วยรับน้ำหนักได้แล้ว นะครับข้อต่อเลยต้องมั่นคงนะครับ วิธีการ test ก็อาจจะต้องกลับให้คุณหมอลอง test ดูว่ามันมันมั่นคงดีไหมนะครับ ที่โยกซ้ายโยกขวาหน้าหลังนะครับ มันเป็นยังไง เนาะแล้วก็เข่าต้องงอได้นะครับ เป็น single leg เมื่อกี้นี้ single leg squat เมื่อกี้เนี่ย นะครับ ยืนย่อเข่านะครับ ยืนย่อเข่านะครับอย่าเพิ่งกระโดดนะครับ ส่วนกระโดดเนี่ยต้องเป็นสองขา กระโดดแนวดิ่งตรงๆนะครับ ถ้าทำได้ก็ ย้ายไปอันต่อไปครับ อ่าระยะที่ห้า อ่า return to play นะครับ early return to play คือช่วงแรกของการที่จะกลับไปเล่น ถ้าเราจะสับใช้ศัพท์ให้มันเท่ๆหน่อยก็ return to training เริ่มกลับไปสู่โปรแกรมการซ้อมของทีมในระดับหนึ่งแล้ว นะครับ ช่วงนี้จะอยู่ประมาณสักเดือนที่ สี่ กว่าๆเดือนที่ ห้า ต้องเข้าไปสู่โปรแกรมการซ้อมของเขา ถ้าอย่างฟุตบอลก็อาจจะเป็น session ของการ warm up เป็นเรื่องของเทคนิค เทคนิคของการเล่นกับฟุตบอล นะครับ อาจจะเป็นแค่ตรงนั้นก่อน แล้วก็ดูว่าเขาพร้อมไหม ร่างกายสามารถ รับการฝึกที่เฉพาะเจาะจงนั้นได้หรือยัง ถ้าเริ่มได้ก็จะอยู่ใน step นี้นะครับนะแล้วก็เช็คอีกทีนึงว่า ถ้าเราเข้าไปสู่โปรแกรมการฝึกที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วเนี่ย อาการปวดอาการบวมกลับมาไหม ถ้ากลับมาก็อาจจะต้องถอย ถอยความหนักลงมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างนักกีฬาที่ที่เคยเจอเนี่ยก็จะให้เข้าสู่โปรแกรมช่วงแรก ๆ ก่อน warm up นะครับ เทคนิคบอลการแปบอลการเคลื่อนที่ในทิศทางที่ต้องใช้ แต่แบบความหนักไม่ได้หนักมากนะครับ ถ้าไม่ปวดไม่บวมก็ค่อยๆ เพิ่มไปนะครับ ครับอาจารย์ต่อไป โปรแกรมการฝึกก็จะเป็นเรื่องของ running โปรแกรมเป็น interval ไหมเพิ่มความหนักของหัวใจและปอดความแข็งแรงนะครับ เรื่องของความคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ power พละกำลังต้องเข้ามา session นี้นะครับ ถ้าทำได้ผ่านอะไรได้บ้างที่จะไป step ต่อไป ครับอาจารย์ นะ step ต่อไปที่จะเข้าไปเล่นได้ ต้องกลับไปข้อที่หนึ่งก่อนเลยครับ ถามคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนว่า โอเคไหม โอเคไหมครับ ผ่าน training มาพวกนี้ให้คุณหมอเช็คอีกทีหนึ่งว่าที่ผ่ามาเข่าเป็นยังไงบ้าง เช็คดูนะครับ อาจจะทางการตรวจธรรมดา หรือว่าจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ ด้วยไหมเพื่อความชัวร์นะครับ เพราะว่าถ้าแพทย์ ว่าโอเค นะครับ เราก็จะได้ใส่ full option ได้ หรือจะติดตรงไหนจะได้คุยกันนะครับ เพราะอย่าลืมว่าการที่เราจะ train นักกีฬาต้องทำงานเป็นทีม ทั้งแพทย์ทั้งนักกายภาพทั้งนักวิชาการกีฬาทุกทุกหน่วยทุกองค์ประกอบที่จะทำให้นักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยกลับไปเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปคนถามคนที่ผ่าหน่อย นะครับว่าโอเคไหม ถ้าโอเคก็เตรียมไปสู่ระยะ ที่ หก นั่นคือกลับไปเล่นกีฬาแบบไม่จำกัดนั่นหมายความว่า เต็มที่อ่ะเต็มที่กับชีวิตไปในการซ้อม นะครับโดยที่เราคิดว่าน่าจะมีความแข็งแรง ได้แล้วทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับขั้นตอนนี้ถ้าเราจะมองว่าเป็น return to competition ก็น่าจะได้ นะครับคือพร้อมที่จะกลับไปแข่งแล้ว ครับก็ประมาณหกเดือนขึ้นไป ก็จะตามตามกรอบเวลาที่ที่เราได้ฟังมาตั้งแต่เช้าแล้วนะส่วนใหญ่ก็ประมาณหกเดือน นะครับถามว่าเป๊ะเลยไหมก็อาจจะบวกลบบวกลบนะครับขึ้นอยู่กับ ปัจจัยอื่นๆที่บอกกันคุยกันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตั้งแต่วิธีการผ่าตัดไหมการทีมงานวางโปรแกรมถูกไหมแล้วก็ตัวนักกีฬานะครับอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องเติมเข้าไปเรื่องของ การปรับความคิดของนักกีฬาที่หลังจากการบาดเจ็บ นะครับ ถ้าเรามองว่านักกีฬาที่บาดเจ็บแล้วรู้เลยชะตากรรมคือหกเดือนไม่ได้ทำอะไรอีกหกเดือนข้างหน้าเจอกัน สิ่งที่คิดตอนแรกของนักกีฬาที่เจ็บคืออะไรครับ เล่นได้ไหม กลับมาได้ไหม ต้องเลิกเล่นไหม แต่เอาอะไรกินถ้านักกีฬาอาชีพหกเดือนถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นสภาพความคิดเขาหรือสภาพจิตใจเขาอาจจะย่ำแย่คนที่จะช่วยได้ก็คือคนที่ดูแลหรือว่า training นี่แหละในแต่ละ step นะครับต้องอธิบายเขาเข้าใจว่ามันจะไปถึง step ขั้นไหน นะครับกลับมาได้ใกล้เคียงประมาณไหนเพราะว่าบางคนอาจจะผ่าหลายรอบแล้ว ก็อาจจะชินและรู้แล้วไปได้แค่ไหนแต่ถ้าเกิดคนเคสแรกๆครั้งแรกในชีวิตเนี่ยก็อาจจะต้องสับสนเยอะหน่อยนะครับต้องคุยกันเพราะว่า เท่าที่ผมดูมาถ้าเขาเข้าใจนะครับนักกีฬาที่เข้าใจ step ทั้งหลายทั้งหมดเนี่ย แล้วทำได้ จะเร็วจะเร็วกว่าคนที่ไม่เข้าใจ นะครับความตั้งใจความใส่ใจในการฝึกในการ train และการดูแลตัวเองการสังเกตตัวเองเนี่ยจะช่วยได้เยอะนะครับเพราะเราบอกเลยว่าถ้าพรุ่งนี้เช้ามีปวดมีบวมอ่าเราต้องกลับมาคุยเรื่องโปรแกรมกันใหม่ อ่าแต่มันถ้าเกิดคนไม่ไม่เข้าใจ step ก็บวมก็ไม่มาซ้อมอ่ะไม่มาพักไม่มา ไม่มาฝึกต่อก็ฉันปวดฉันบวมอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเขาเข้าใจเขารู้ว่าโอเคเราสามารถควบคุมการปวดการบวมได้ มันก็จะใช้เวลาได้คุ้มค่านะครับ โอเคน่าจะไหมอ่าโปรแกรมก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนทิศทางนะครับพละกำลังทั้งหลายนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็การที่จะกลับไปซ้อมเนี่ยพยายามเริ่มจากไม่มีการปะทะก่อนถ้าเป็นกีฬาปะทะนะครับซ้อมแยกอ่ะพูดง่ายแยกออกมาก่อน นะครับไม่เจอใครนี่แหละไม่ต้องมีใครมากดดันไม่ค่อยมีใครมาทำให้เราต้องระแวงก็คือซ้อมแบบไม่ปะทะนะครับแล้วถึงเริ่มให้ปะทะเรื่อยๆอาจจะปะทะจากทีมเดียวกันเอง อ่าพอรู้อยู่แล้วว่าไอ้คนนี้มันเจ็บ ถูกไหมเพราะนั้นคือเขาจะรู้แล้วจังหวะจะเข้าปะทะเนี่ยเพื่อนเราเจ็บยั้งไว้นิดนึงก่อนแล้วเราก็จะได้เจ็บแทนเขาเอง ไม่มีนะครับแล้วก็ไปซ้อมกับเต็มรูปแบบจากคู่ต่อสู้อุ่นเครื่องหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับไล่ไล่ระดับความหนักขึ้นไปนะครับเพราะอย่าลืมว่า นักกีฬาที่เจ็บเนี่ยบางทีที่เราเรียกใช้คำว่าแหยงถูกไหมครับไม่กล้าเข้าจังหวะที่ควรจะต้องเข้า อาการบาดเจ็บมันอาจจะกลับมาก็ได้นะครับเพราะว่า ความพร้อมมันไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็อาจจะต้องไล่ไล่ตามลำดับนิดนึงว่าไม่มีการปะทะซ้อมเต็มรูปแบบแล้วถึงจะแข่งขันก็ อาจจะสักประมาณเก้าเดือนเนี่ยเอาชัวร์ ไปถึงลงไปแข่งแบบสบายใจหน่อยนะครับแต่ช่วงหกถึงเก้าเนี่ยก็จะจะ vary หรือว่ามี มีช่วงระยะตรงนี้ที่ยืดหยุ่นได้ก็ต้องดูดูสภาพของนักกีฬาด้วยครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดผ่าเอ็นไขว้หน้าน้องเขาควรทำอะไรได้บ้างจริงๆรูปอาจจะน้อยกว่า session ของน้องเมื่อกี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะน่าจะไปเร็วนิดนึงก็จะเป็นเรื่องของการยืดเหยียดให้เข่ามันเหยียดให้ได้นะครับเหยียดได้งอได้นะครับการไปเร็วเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรเนาะเน้นยืดเหยียดเข่าให้ได้นะครับ พวกนี้นะครับลดความตึงของกล้ามเนื้อรอบๆเข่า ครับ ไปเลยครับอาจารย์ไม่เป็นไรครับมอกี้เมื่อกี้น่าจะได้อันนี้เรื่องของการงอเข่า เนาะครับโอเคครับ เรื่องของอาจจะเป็นท่ายืนนิดนึงนะนักกีฬาเราอาจจะเพิ่มเรื่องของใช้ ยางยืด นะครับเข้ามา เข้ามาใช้นะครับให้มันดูมีความหนักมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้หนักมากถึงขั้นต้องไปยกน้ำหนักยกเวทนะครับใช้ความยืดของยาง เรื่องของสควอตนะครับอันนี้ คำถามคือทำไมต้องหนีบหมอน ใช่ไหมเห็นไหมครับมองเห็นไหมว่ามันมีหมอนอยู่ที่ขาหนีบทำไม เจ็บขา เข่าจะได้ไม่ชนกันเหรอครับ เป็นการควบคุมแนวแนวของเข่า นะครับเพราะโดยธรรมชาติเวลาเราเรางอเราย่อตัวลงโดยที่ไม่คุมเข่ามันจะ กวะกลางออกมันจะแบะออกครับนะเพราะนั้นแนวมันก็จะเพี้ยนได้เพราะนั้นหนีบไว้เหลือใช้ลูกบอลก็ได้ครับลูกบอลที่นุ่มๆหน่อยโอเคครับนะ อันนี้ก็ single leg ก็คือย่อเข่าช่วงแรกอาจต้องมีมีการจับนิดนึงเพื่อความมั่นใจ นะครับ อันนี้ฝึก กางขาฝึกสะโพกนะครับฝึกช่วงสะโพก นะครับให้หนีบขาแล้วก็กางขึ้นอาจจะใช้ weight นะครับใช้ถุงทรายอะไรเพิ่มน้ำหนักนิดนึงได้ครับนะครับ นะหรือว่าใช้ยางยืดก็ได้นะครับกางหุบกางหุบ นะครับฝึก อันนี้เป็นภาพรวมสรุปของ post op นะครับก็คือหลังผ่าตัดเนี่ย วัตถุประสงค์ของเราคือทำไงก็ได้ให้เรื่องของปวดอักเสบบวมลดให้เร็วนะครับอยู่ในการควบคุมของเราให้ได้แล้วไปเพิ่มเรื่องขององศาการเคลื่อนไหวความยืดหยุ่นสมรรถภาพต่างๆนะครับนะครับให้ได้แล้วก็สุดท้ายก็คือ หนึ่งคลิกครับอาจารย์กลับไปเล่นให้ได้นี่คือสรุปของภาพรวมทั้งหมดนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเราก็มีย่อยๆไปได้ตามระยะเวลาที่ที่ควรจะเป็นแล้วก็เงื่อนไขต่างๆในการที่จะกลับไปเล่นได้นะครับ น่าจะประมาณนี้โอเค <laughs> สุดท้ายอาจจะดูเหี้ยมนิดนึง โอเคครับขอบคุณครับ